มีดวงได้ตังค์คนค้าคนขายสัปดาห์นี้มีกำไร หนักใจกับบริวาร บริวารไปตีโจทย์แล้วนะบางคนพ่อแม่เป็นบริวารปู่ย่าตายายบางคนลูกบางคนหลานบางคนลูกน้องแต่การงานค่อนข้างดี การเงิน ได้ไพ่3เหรียญ รับทรัพย์อ่ะ พิมพ์รับทรัพย์ให้หน่อยเร็วไพ่3เหรียญนะครับ ไพ่ใบนี้ถ้าคนทำงานประจำถ้าถามถึงการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การได้งานตอบว่าได้ ถามถึงเงินที่จะได้เพิ่มจากรายได้ ในสัปดาห์นี้ตอบว่าได้เพิ่มติดกับไพ่งานใหม่ติดกันเลยข่าวดีเรื่องการงานและมิตรภาพหรือได้ข่าวดีเรื่องงานเพิ่มงานใหม่และงานเนี่ยมันมาซึ่งเงินด้วยนะครับเพราะฉะนั้นงานกับเงินสัปดาห์นี้คนราศีมังกรได้รับสำเร็จตามที่ต้องการมากน้อยอยู่ที่วาสนาของแต่ละคนการเดินทางใกล้ไกลดีมีโอกาสประสบผลสำเร็จความรักของคนมีคู่แล้ว ต้องเอาอกเอาใจมากกันเป็นพิเศษนะคนโสดไปพบเพื่อนถูกใจ ก็ต้องไปสานต่อเอง คนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพปลายสัปดาห์ดวงจะดีขึ้นสีชมพูเป็นสีเสริมดวงชะตาในชมพูหรือแดงอ่อนๆก็ได้การติดต่อนัดหมายพบปะเจรจาผู้คนเรื่องการงานวันที่ 12 13 14 15 16 17 ดีทุกวันสื่อนำโชคนะครับตำแหน่งบ้านตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่อยู่อาศัยค่อนข้างเด่นมาก ปัดขวาดเช็ดถูหิ้งพระจากเลขใต้ฐานวัตถุมงคล เลขที่กองเลขที่ฐานนะครับโชคใครโชคมันสื่อนำโชคอีกอย่างคือเวลาไปไหว้พระทำบุญเนี่ย เดินออกมาก็นั่นแหละครับอุดหนุนรัฐบาลซะหน่อยนะ ไม่มากไม่น้อยพอดีพอดีนะครับ เลขหน้าไพ่คือ4 6 5 3 2